ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแก้เลกกิ้งตัวนี้กันนะครับเลกกิ้งตัวนี้ปัญหาที่เจอก็คือลูกค้าบอกว่าเอวสูงเกินไปนะครับ เราจะทำให้เอวต่ำลงนะครับ ด้านหน้าเราวัดจากเส้นที่ต่อผ้าขึ้นไปสี่นิ้วนะครับ ด้านข้างหนึ่งนิ้วนะครับ ยางที่ใช้เป็นยางสำหรับเลกกิ้งโดยเฉพาะนะครับเป็นยางที่นิ่มนะครับไม่บาดผิวนะครับ กางเกงตัวนี้จริงๆสามารถปรับขอบเอวได้นะครับ ส่วนด้านหลังเราจะยกขึ้นสองนิ้วนะครับ ตรงนี้คือขอบที่สำเร็จแล้วนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ทำการเลาะ ด้ายลาออกนะครับ ส่วนมากกางเกงเลกกิ้งแบบนี้จะใช้วิธีการลานะครับ ซึ่งงานก็จะดูสวยกว่า การใช้เย็บนะครับ จากลาสามารถ เลาะได้สองแบบนะครับเพื่อนๆถ้าด้านล่างเป็นด้ายฟูนะครับ คือจะต้องดึงด้ายเย็บด้านบนสองเส้นออกอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าด้านล่างเป็นด้ายเย็บนะครับสามารถดึงด้านล่างได้เหมือน เราเลาะลูกโซ่เลยนะครับ ตรงนี้เป็นด้ายฟูนะครับไม่สามารถดึงได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะดึงด้ายเย็บออกทั้งสองเส้นนะครับ การ เลาะงานต่างๆนะครับบางทีก็อาจจะต้องถ่ายให้ดูนะครับเพื่อนๆก็ดูกันนิดนึงนะครับ บางท่านก็บอกว่าทำไม เลาะให้ดูนานจังนะครับ ทำไมไม่ข้ามตรงที่เลาะไปนะครับ ซึ่งบางทีเทคนิคการเลาะนะครับจะทำให้เรา ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เลยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับเทคนิคการเลาะนะครับ ถ้าเราใช้ ที่เลาะด้ายในการเลาะนะครับขี้ด้ายจะเต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำงานได้ยากขึ้นนะครับ ครับเราก็จะ เลาะด้วยวิธีนี้นะครับก็จะแทบจะไม่มีขี้ด้ายนะครับ งานเราก็จะง่ายขึ้นนะครับ ครับเราจะดึงไปทีละส่วนทีละส่วนนะครับ หลังจากนั้นก็จะดึงอีกเส้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เส้นแรกหมดไปแล้วนะครับดึงเส้นที่สองต่อเลยนะครับ พอดึงเส้นที่สองก็ ดึงด้ายฟูด้านล่างออกได้เลยนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆค่อยๆเลาะนะครับงานเลกกิ้งจะต้อง ระมัดระวังนะครับถ้าผ้าขาดเป็นรูกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะเลกกิ้งจะรันนะครับ รันไปเรื่อยๆนะครับไม่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เลกกิ้งเป็นการทอนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารันก็จะเป็นปัญหาใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการเลาะนะครับเพื่อนๆ ครับเหลืออีกนิดเดียวนะครับจะสุดแล้วนะครับ ครับ ดึงด้ายด้านในออกได้เลยนะครับ ด้ายด้านในก็จะดึงออกได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเราดึงเส้นเย็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ตรงนี้ก็ ยางเราจะใช้ยางเดิมนะครับ เพื่อนๆ ยางตัวนี้ลูกค้าเขา กะมาแล้วนะครับ ว่าเท่าไหร่ดีนะครับ หาคัตเตอร์ไม่เจอนะครับ ใช้คัตเตอร์ ที่ใช้ กรีด pattern มาเลาะไปก่อนนะครับ ครับ แล้วก็จะเลาะตรงที่ลูกค้าสอยติดออกนะครับ ครับ เลาะออกไปเลยนะครับ เพื่อนๆ ลูกค้าสอยยางติดนะครับ เพื่อที่จะล็อกยางนะครับ ซึ่งยางตัวนี้เป็น กางเกงสำหรับคนท้องนะครับ ซึ่งสามารถขยับยางได้นะครับ ยางสำหรับเลกกิ้งส่วนใหญ่จะไม่ใช้ยาง ที่เป็นพวกยางวีนัสยาง อะไรพวกนี้นะครับ เขาจะมียางเฉพาะนะครับ ซึ่งจะนิ่มมากนะครับ ครับ เราก็จะติ๊กจุดที่เราจะพับนะครับ หลังจากนั้นใช้ไม้บรรทัดโค้งนะครับ ในการแต่ง ครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับ ใช้ไม้บรรทัดโค้งในการแต่งนะครับ แต่จะโค้งไม่มากนะครับเพื่อนๆ ครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการตัดได้เลยนะครับเพื่อนๆ ตัดเหลือผ้าไว้เย็บเผื่อเย็บอีกประมาณ หนึ่งนิ้วหรือนิ้วหนึ่งกระเบียดก็ได้นะครับ เราจะตัดทีละ ทีละข้างนะครับ เราจะไม่ตัดรวมหน้าหลังนะครับ ตรงนี้ขีดแล้วเฉนะครับ ก็จะแต่งใหม่นะครับ ครับ ตัดเหลือขอบไว้อย่างน้อยหนึ่งนิ้วนะครับ สำหรับเอาไว้เย็บต่อนะครับ ครับ เดี๋ยวเราขึ้นจักรเย็บยางติดกับกางเกงก่อนนะครับ เราจะเย็บยางติดกับกางเกงโดยทำเครื่องหมายเป็นสี่ส่วนนะครับ แบ่งเป็นสี่ส่วนเพื่อที่จะทำให้การแบ่งยางง่ายขึ้นนะครับ ยางก็จะไม่ ไม่อ่าไป เยอะอยู่ตรงอื่น แล้วก็ตรงอื่นก็มีความตึงมากกว่าไม่ดีนะครับ เราจะต้องมีการแบ่งยางเสมอนะครับ การใส่ยางเอวทุกชนิดนะครับ ต้องมีการแบ่งยางนะครับ เฉลี่ยยางให้ดีนะครับ ถึงจะใส่สบาย ครับยางเลกกิ้งตัวนี้นิ่มมากนะครับ แทบจะไม่มีความแข็งเลยนะครับ เราก็จะใช้ จักรนะครับเย็บ จักรเย็บคันนี้ผมปรับให้เป็นสำหรับผ้ายืดนะครับ เย็บผ้ายืดทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้ากีฬาเลกกิ้งหรือแม้แต่ชุดว่ายน้ำก็เย็บได้นะครับ อีกคันที่เป็นจักรคอมซิรูบ้าคันเก่านะครับ ตัวนั้นผมจะปรับให้เป็นจักรเย็บยีนนะครับเพื่อนๆ ใส่เข็มเบอร์สิบแปดถึงยี่สิบนะครับ เย็บยีนหนายีนหนังควายได้เลยนะครับ ลดเสียงดังนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ครับเย็บเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำไป ลาอีกทีนะครับเพื่อนๆ ครับพอเอามาขึ้นจากลานะครับ เราก็จะ กะให้พอดีนะครับ ให้ได้ลาหุ้มตรงขอบผ้าพอดีนะครับ ครับลาไปเลยนะครับ กะดูให้ดีนะครับ อย่าอย่าให้ ตกล่องนะครับ อย่าให้ด้านล่างหลุดออกไปนะครับ ไม่งั้นอาจจะต้องรอทำใหม่นะครับเพื่อนๆ การลาที่เป็นลาเลกกิ้งแบบนี้นะครับ ด้ายบนผมจะใช้เป็นด้ายเย็บธรรมดานะครับ แต่ด้ายล่างผมจะใช้เป็น ด้ายมันนะครับ ซึ่งจะ ไม่บาดผิวนะครับ แล้วก็สามารถยืดได้เยอะนะครับ ดึงยืดให้สุดยังไงด้ายก็จะไม่ขาดนะครับ ครับเราใช้ด้ายมันเป็นด้ายล่างนะครับ ด้ายบนก็ใช้ด้ายเย็บธรรมดานะครับเพื่อนๆ จากลาสามารถที่จะลาเป็น สองเส้นบนถักล่างนะครับ หรือว่าสามเส้นบนถักล่างนะครับ หรือว่าจะเป็นลาโรยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่การลาโรยราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ เพราะว่าใช้ได้เยอะนะครับ แบบการลาเอวแบบนี้ก็จะใช้ได้แค่สามเส้นนะครับ วิธีเอาออกนะครับ เหยียบตีนผีลงให้สุดนะครับ แล้วหมุนวงล้อนะครับ หมุนไปหมุนกลับหมุนไปหมุนกลับนะครับ ก็จะสามารถดึงชิ้นงานออกได้นะครับ งานก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงส่วนที่เกินเราก็ใช้กรรไกรตัดออกนะครับเพื่อนๆ ครับ ตัวนี้เราก็จะใช้กรรไกรในการ เล็มผ้าที่เกินออกนะครับ เล็มแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เล็มให้หมดนะครับ งานจะได้สวยนะครับ กรรไกรที่ใช้เล็มควรที่จะมีความคมสูงนะครับ เราจะไม่ใช้กรรไกรตัดผ้าทั่วไปนะครับ ในการเล็ม ครับเล็มออกเล็กๆน้อยๆเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวให้ดูงานเสร็จนะครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับตรงที่เราต่อด้ายขี้ด้ายก็จะยาวนะครับทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ งานก็สวยงามดีนะครับเพื่อนๆ ครับงานที่เสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ตะเข็บลาสวยงามทั้งด้านนอกด้านในนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ